ช่วงนี้ save <laughs> ในแก้วนี้น่ารัก มีสำหรับขา drip ด้วย iPhone สิบ ยังขายอยู่ไหมครับ เขาติดแน่นดีอะที่เนี่ย ที่อื่นไม่แน่นขนาดนี้
มันพลิกตลอดเลย
ปีเบ้า ดีใจนะครับ เพราะเหมือนแบบมันก็จะมาได้ช่วยทีมเพิ่มประสิทธิภาพให้มากขึ้นในตำแหน่งของประตู
คุณภาพมันสูงกว่าตอนที่อยู่ที่เดิมมันมากอะการแข่งขันมันเยอะมากแล้วและด้วยไมเคิลพี่เจเขาก็มีฝีมือเราก็ต้องทำให้ตัวเองให้มันดีแต่มันสนุกครับสำหรับผมมันสนุกและ happy
สักปีนะ ปีนี้แหละมาแน่
เป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากในวงการฟุตบอลไทย เกี่ยวกับการตัดสิทธิ์โควต้า เอ เอฟ ซี Champions League ทั้งฤดูกาลทีมอย่าง True Bangkok United พยายามอย่างหนักเพื่อที่จะได้โควต้า แต่พวกเขาถูกตัดสิทธิ์ เมื่อกฎถูกตั้งไปแล้ว แล้วท้ายฤดูกาลมันถูกเปลี่ยน ทีมที่ได้อันดับ สาม อย่าง True Bangkok United พูดกันตรงๆก็คือเหมือนเหนื่อยฟรี ความทุ่มเทของพวกเขากลายเป็นเปล่าประโยชน์
ได้นะผมก็เสียใจนะ แต่อย่างน้อยเราสู้มากนะวันนี้อันนี้ผมเป็นบางสิ่งบางอย่างที่ผมภูมิใจมากนะ
กฎเราไม่มีคำว่ายอมแพ้
กินได้เลยครับ กินได้เลย นะครับหนึ่งสองสาม เห็นไหม
ไม่ต้องเรียน เข้าไปเข้าไป
ได้ได้เอาเลยครับ
สวัสดีครับ ผมเจวรุฒเมฆมุสิกครับ
ผมไม้ปฏิวัติคำใหม่ครับ
วันนี้วันหยุดสบายๆของเราสองคนครับวันนี้ก็ชวนไม้มาดูโทรศัพท์แล้วก็กินกาแฟที่ True Shop เชิญด้านในเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เข้าไม่ได้ใช่ไหมครับเออเข้าได้ <laughs> มีกาแฟอะไรแนะนำบ้างครับ
จะเป็น World Selected อะค่ะคุณลูกค้าเป็นเมนูมาใหม่
อ๋อ อันนี้จะมีแค่ใน
แล้วก็
True Shop ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ค่ะใน True
True Coffee
ลองไหมพี่เจ
แต่มันเป็น signature ก็ลองลองดูหน่อยก็ได้ครับ
แล้วก็จะมีเป็นเมนูของทางร้านจะเป็นเมนู True Signature ที่จะไม่ได้อยู่ใน
True Sig
World Selected
อ๋อนั้นของผมเอา True แก้วหนึ่ง
True Signature นะคะ
ใช่ครับ
งั้นผมรอนี้ก็ได้ครับ
รับเป็นหวานปกติไหมคะ True Signature
หวานน้อยครับ
หวานน้อยนะคะ ยี่สิบห้า ห้าสิบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ยี่สิบห้าครับ
อันนี้ก็ได้ครับ
อ๋อโอกินาวาคาปูชิโน่นะคะ
ครับ
โอกินาวาคาปูชิโน่
ครัวซองไหมไหม วันนี้พี่เลี้ยงเองพี่มีตังค์ไหมเลี้ยง
พี่เรามีถูกการไหม
Black Card ครับ
ค่ะ Black Card ลดได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ True Signature แต่ว่าตัวโอกินาวาจะเป็นราคาปกติ
ครับ
หน้าแอป True ไอ ดี ก็ได้
โอเคครับ
ขออนุญาตนะคะ
ครับผม
สแกนช่องนี้ให้หน่อยนะคะ
อันนี้ True Black Card ลดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ สี่แก้วต่อเดือนค่ะ
โอ้ดีมากช่วงนี้ save ในสนามไม่ได้ save นอกสนามน่าจะ
เสียตังค์ด้วย
<laughs> เยอะกว่า <laughs> สำหรับ True Black Card มีสิทธิ์ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใน True Shop
สี่แก้วต่อเดือน
สี่แก้วต่อเดือนช่วงนี้ save <laughs> ไหมเอาขนมไหม
สองชิ้นหรือว่าสามชิ้นก็ได้ค่ะครบสองร้อยบาทรับเครื่องดื่มได้หนึ่งแก้วอะไร
เอาเป็นครัวซองอันเนี้ยครับ
ครัวซองหนึ่งชิ้นนะคะ
ครับผมไหมเอาไหม
ไม่เอาพี่
ไม่เอา
ขายของขายของดีจริง
True <laughs> แก้วนี้น่ารัก แต่มันเป็น มีสำหรับขา drip ด้วย ไปแคมป์นะ
พวกแคมป์เลยเนี่ย
ใช่ซื้ออุปกรณ์ไปแล้วเดี๋ยวเราก็ไปนั่งที่ร้านกัน
จะซื้อกิน
ซื้อกิน <laughs> ไอโฟนอยู่ปรานู้น
นี่พี่เจ พี่เจใส่เครื่องไหมพี่
<coughs> มี iPhone สิบยังขายอยู่ไหมครับ ไม่ <laughs> พอสิบไป True Black Card มันมีใช้สิทธิ์อะไรได้บ้างเกี่ยวกับ
อ๋อ ถ้าเป็น True Black Card ถ้าลูกค้าเลือกเป็นโปร
ครับ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็จะมีราคาลด on top ให้ หนึ่งพัน บาทนะครับ
อ๋อ
สัญญาหนึ่งปีนะครับ
ครับสัญญาหนึ่งปีใช่ไหมเป็นแต่ต้องเป็นโปร
ใช่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
หนึ่งปัน
ใช่
มันเป็น limited ใช่ไหมครับ
เน็ตเน็ตเน็ตอ่า ห้าจี ไม่อั้นครับ แล้วก็โทรได้
อ่า
เจ็ดร้อย นาทีครับ
อ๋อขอบคุณครับ อันไหนดี
ถ้า ถ้าให้พี่ชอบพี่ชอบสีอะไร
สีม่วงก็สวยนะเพราะอันนี้มันเหมือนแบบสีใหม่มา
เออผมว่าสีนี้สวย
ใช่มันดึงออกตรงไหนอะ
เอาพี่จะเอามาดูอ่ะ
<laughs> นาฬิกาก็สวยเขาติดแน่นดีอะที่เนี่ยที่อื่นไม่แน่นขนาดนี้ <laughs> พี่เบิร์ดกรรไกรในกระเป๋ามี
ตัดไม่ออก
<laughs> แกล้งให้ดังดีกว่า <laughs> แต่สิทธิประโยชน์เยอะนะคนที่ใช้ True ดีจริงๆ
ถ้าเกิดใครสนใจโทรศัพท์ iPhone ตัวใหม่ สิบสี่ ก็มาดูที่ True Shop ได้ครับทุกสาขา มีให้บริการอยู่ครับแนะนำสีม่วงครับ ขาวกับดำ
ขาว สีประมาณ
ดำผมก็ชอบดำงั้นนะ
อืมมี
พี่มีกี่เครื่องแล้ว
มีเครื่องหนึ่งแล้วก็แม็กอีกเครื่องหนึ่ง
เหรอแต่ iPad มันต้องมีสองนะเพราะพี่มีลูกสองคน
<laughs> เฮ้ยผ่อนได้ด้วยเนี่ยผ่อนได้ตั้งสิบเดือนอะไม่ถ่ายรูปกันไปเลย
ถ่ายไม่ได้มิว
เออหลบหลบหัว ยิ้มพี่เบิร์ดยิ้มสิไม่เห็นฟันเลย <laughs> เต็มแล้วเมมมันเต็มแล้วนี่ขนาดกล้องหน้าเนี่ยชัดมาก
มันพลิกตลอดเลย
ไม่มีรูปใครเลยมีรูปเราอย่างเดียวเลยนะ วิตามินวอเตอร์
ที่มิก้า
นี่นะ
มิก้าพรีเซนเตอร์
เนี่ยพี่มีกล้าเป็นพรีเซนเตอร์
ใช่ใช่
อันนี้พี่เจหรือพี่มิก้าครับเนี่ย
<laughs> กินไม่ได้ตอนนี้กินแล้วชอบถอดเสื้อ <laughs> เฮ้ยเหมาะกับลูกมากเลย วันพีซไม้น่าซื้อให้ลูกไปโรงเรียนนะเนี่ยถือดาบไม่ได้ละ ผมเป็นคอลเลคชันวันพีซอุ้ย นี่ไง ปีเบ้า
หรือว่า
มันก็ไม่หนักเท่าไหร่ไม่ต้องเก่ง
นี่ก็เน็ตบ้าน
ไหมที่บ้านใช้ทูอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับพี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อันนี้เป็นกล่อง
เน็ตบ้าน
เป็นกล่อง True ไอ
True ไอดีใช่
ดี ครับลูกค้าใช่
อืม
ซึ่งกล่องตัวนี้จะเป็นดูผ่านตัวอินเทอร์เน็ตบ้านนะครับมี Wi-Fi ก็สามารถเชื่อมต่อได้เลย
อ๋อ
เป็นตัว Android Box นะครับ
ครับ อืม
รองรับพวก Netflix YouTube นะครับ แล้วก็มีช่องพวกของ True อะไรพวกนี้
อ๋อมี
ฟุตบอลฟรีหมด
ใช่ฟุตบอลก็ตอนนี้ถ้าลูกค้าใช้เป็นงานเป็นโปรหนึ่งหนึ่งเก้าเก้านะครับ สามารถรับชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกได้ฟรี
แล้วอันนี้เป็นอะไรอะครับ
อันนี้จะเป็นกล่องอีกรูปแบบหนึ่งฮะ จะเป็นกล่องเป็น True Hybrid ครับตัวนี้ Hybrid มันจะเป็นการประสานระหว่างกล่อง
True Hybrid
True True ไอ ดี นะครับแล้วก็
ครับ
True Vision รวมกัน ซึ่งกล่อง True Vision เนี่ยมันจะเป็นกล่องอีกแบบหนึ่ง ซึ่งเป็นใช้การ์ดในการดูรับชม
อ๋อ แต่ถ้าเอากล่องนี้ไปก็คือเหมือนรวมกันเลย
ใช่
อันนี้คือขยายกล่องขยาย
อันนี้เป็นตัวเราเตอร์ครับเราเตอร์เราเตอร์
ไวไว Wi-Fi
Wi-Fi
ตัวนี้ครับ
เป็นตัวกระจาย Wi-Fi ฮะโดยถ้ามีสนใจติดตั้งเน็ตบ้านแต่พื้นที่ไม่มีนะฮะก็สามารถซื้อกล่องตรงนี้ครับ
กระจาย Wi-Fi
แล้วก็ซื้อเป็นซิมนะครับซิมรายเดือน แล้วก็เอาซิมใส่แล้วก็กระจายเป็นตัว
อ๋ออ๋ออ๋อมันก็เหมือนเป็นใช้เป็นโทรศัพท์ไปแล้วก็ใช้กระจายอ๋อเทคโนโลยีไปไกลครับ
เท่าไหร่ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท ราคาเต็มอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ ลดราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
อืมอันนี้คือราคาลดลงมาเหรอ
เป็นราคาลดเป็นพร้อมโปรโมชั่นฮะ ต้องใช้เป็นแพ็กเกจรายเดือน
อ๋อต้องใช้เป็นแพ็กเกจรายเดือน
อ๋อ อ๋ออย่างนี้ก็เหมาะกับไม่มีที่วางใช่
หรือว่าต้องการแบบย้ายหรือว่าพกพาไปเล่นต่างจังหวัด
อ๋อสาสามารถเคลื่อนย้ายได้ก็เหมือนเราถือโทรศัพท์มือถือแล้วก็เราต่อ
ใช่
hotspot ไปใช่ไหม
ใช่
โอ้อย่างนี้ในรถก็สบายเลย เฮ้ยมีเคสด้วยมีเคสโทรศัพท์ด้วยจริงๆถ้ามาที่นี่ก็ไม่ต้องไปที่ไหนเลยนะถ้าอุปกรณ์โทรศัพท์
กรุณารอรับบริการที่ Service Zone
ครบครันอยู่แล้ว
พนักงานกำลังเข้าไปให้บริการค่ะ
ไปพี่เจกินกาแฟ
ไปกินกาแฟกัน
ครับผมไปพี่
ที่ Service Zone Let's go มาแล้วคร
คัรับ
บ
อันนี้โอกินาวาคาปูชิโน่นะคะ
ครับผม
อันนี้ True Signature นะคะ
ครับ
ไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณครับ
ผมครับ
ขออนุญาตนะครับ เป็นไงรสชาติ
อร่อยพี่
เข้มข้นนะ
มันไม่ค่อยหวานผมไม่ค่อยชอบหวานไงอร่อยอยู่
ลองครัวซองดีกว่า ขออนุญาตนะใช้ส้อมนะปกติใช้มือ อืม
อืม เอาผมลองแล้วพี่
อร่อย
ถามแรก รู้จักกันได้ยังไงสองคนนี้
รู้จักกันเหมือนติดตามกันมากกว่าครับติดตามกันก็ดู
ถ้าถ้าจะรู้จักกันจริงๆก็ที่นี่ที่แรกนะพี่เนาะ
ใช่ใช่จริง
ที่ที่วียู
ใช่ครับที่
ได้ครับ
บี ยู ส่วนมากจะเป็นติดตามใน ไอ จี บ้างหรือเวลาไปแข่งแล้วก็เจอกันก็คุยกันบ้าง
อืม ใช่
แล้วพอรู้ว่าไมค์ย้ายมาเป็นไงรู้สึกไง
ดีใจนะครับเพราะเหมือนแบบมันก็จะมาได้ช่วยทีมเพิ่มประสิทธิภาพให้มากขึ้นในตำแหน่งของประตูบางทีเขาคิดว่าตำแหน่งประตูมันมีแค่มือหนึ่งมันไม่สำคัญหรอกมือสองใครก็ได้มือสามใครก็ได้แต่จริงๆแล้วพอมันถึงเวลาจริงๆอ่ะมันก็ต้องมีตัวที่แบบต้องใช้เลยไม่ใช่แบบพอลงไปก็ต้องเปิดโอกาสให้คนอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมุติว่าลงไปแล้วผลงานดีมันก็ต้องแข่งกันอีกทีหนึ่ง
และอีกอย่างแบบเวลาซ้อมสนุกนะพี่พอมันแบบ
ใช่ใช่ครับเวลาซ้อม
มีประตูมีฝีมือดีๆอย่างไมเคิลพี่เจอย่างเงี้ยเวลาซ้อมมันก็สนุกอย่างเห็นแบบเราเห็นพี่เจเซฟเราก็ต้องทำให้ได้เซฟตามสนุกนะสำหรับผมมันสนุก
ใช่ใช่ ส่วนมากเราจะแบบยังไงบอกกันมากกว่าลูกนี้ทำไงดีแต่มันจะดีกว่าจริงๆมันดีอยู่แล้วแต่เราจะมาบอกกันมันนี้น่าจะดีกว่านะหรือมันจะช่วยให้ไหมเร็วกว่าล้มเร็วกว่าอะไรอย่างนี้ประมาณนี้มากกว่า
พอย้ายมาเราเคยเป็นมือหนึ่งอะเรารู้สึกแบบเฟลไหมที่แบบเอ้ยมาอยู่ไม่เคยไม่ชินกับการนั่งมานั่งสำรองอะไรอย่างเงี้ย
คุณภาพมันสูงกว่าตอนที่อยู่ที่เดิมมันมากอะการแข่งขันมันเยอะมากแล้วและด้วยไมเคิลพี่เจเขาก็มีฝีมือในระดับไทยลีกมาอยู่แล้วก็มีการแบบเตรียมใจไว้บ้างอะไรเงี้ยพูดถึงการอยากลงเล่นทุกคนมันอยากลงเล่นอยู่แล้วพี่แต่ที่พูดแหละครับการแข่งขันมันสูงขึ้นเราต้องยอมรับกับมันให้ได้
แล้วการแข่งขันเนี่ยถือว่าสูงนะตำแหน่งผู้รักษาประตูเงี้ย
สูงพี่สูงแล้วก็เหนื่อยทุกวันแบบเราต้องเต็มที่กับมันทุกวันเพื่อแบบแข่งขันไม่ได้แข่งขันกับพวกพี่เจอย่างเดียวว่าตัวเองด้วยไงเราก็ต้องทำให้ตัวเองให้มันดีแต่มันสนุกครับสำหรับผมมันสนุกและ happy มาก
อย่างเจผ่านแข่งขันมาหลายคนแล้ว
ครับ
กดดันไหมมีโอกาสลงทั้งมีทั้งไม่ได้ลงอะรู้สึกไงบ้างเราเราเครียดไหมเราเบื่อไหม
ครับ ก็มีมันก็มีมี fail หน่อยแต่มันเราก็ต้องผ่านตรงนั้นให้ได้เพราะถ้าสมมุติว่าเราผ่านมันไม่ได้มันก็ส่งผลเสียให้กับเราทำให้เราแบบไม่อยากเล่นฟุตบอลอะไรอย่างนี้เหรอทั้งๆที่เราเรารักฟุตบอลเรามาเพื่ออยากเล่นฟุตบอล
เพราะอยากเล่นฟุตบอลอ่ะอ่ะเจเคยเล่นตำแหน่งอื่นมาแล้วนอกจาก
มี
นอกจากประตูอ่ะ
ใช่ครับ
เราเล่นเล่นเป็นอะไรนะ
เล่นเป็นแบ็คขวาครับ โอ้ตอนนั้นโหจะว่าสนุกก็สนุกจะว่าเหนื่อยก็เหนื่อย <laughs> ตอนนั้นมีบอลถ้วยตอนที่เล่นพัทลุงแล้วมันมีนักเตะทั้งหมดสิบเอ็ดคนพอดีแล้วก็มีประตูสองคนมีประตูอีกคนหนึ่งพี่โดมสยมภูเอียดภูอดีตเคยเป็นผู้รักษาประตูเทโลด้วยอ่าแล้วก็ผมก็บอกว่านั้นพี่เป็นประตูเดี๋ยวผมไปเล่นแบ็คขวาเองก็ได้ <laughs> แล้วก็มีโหเจอ เอ ดับเบิลยู เมื่อก่อนแล้วก็เจอ บี จี พี่ซออาจจะยี่มีนาวินจูจีนแล้วตอนนั้นพี่จุนเคยเป็นโค้ชอยู่ที่พัทลุงไม่พี่จุนเคยเป็นเป็นโค้ชผมตอนดิวิชั่นหนึ่งตอนตอนพัทลุงขึ้นในผมไปเล่นตอนดิวิชั่นหนึ่งแล้วก็แกย้ายไปที่
อ่าใช่ใช่ อ่า
บี จี แล้วก็ไม่รู้ยังไง บี จี มาเจอพัทลุงอีกบอลถ้วยแล้วมาเจอโอ้พี่จุนก็รู้เลยผมเป็นประตูก็จัดมาหมดเลยอาจจะยี่นาวินลีซอโอ้โห
นี่บอลอะไรพี่
บอลถ้วยบอลตอนนั้นเป็นบอลโตโยต้าเล่นหน้าเป้าอยู่ดีก็มาเล่นปีกซ้ายหมดเลย <laughs> แต่ก็สนุกดีครับมันเหมือนเป็นประสบการณ์ด้วยแต่ไม่เอาอีกแล้ว
แล้วอย่างอย่างแม่เคยเคยไหมเล่นตำแหน่งอื่นไหม
ตอนตอนเด็กมากกว่าพี่ตอนสิบประมาณสิบขวบสิบเอ็ดเล่นเซนเตอร์เล่นกองหลังตอนผมมาคัดที่อัสสัมธนอ่ะตอนผมมาคัดผมอยากคัดกองหลังแต่ไปถึงปุ๊บกองหลังมันเยอะหันไปมองประตูมีอยู่สี่คน <laughs> การแข่งขันมันน้อยไงผมก็เลยเลือกเป็นประตู
อ๋อนี่เลือกเอาชัวร์นี่หว่า
ถือว่าถือว่าเลือกถูก
อันนั้นก็เป็นประตูยาวเลยครับเพราะใจตอนนั้นอยากติดอัสสัมธนมากก็เลยตั้งแต่นั้นมาจุดเริ่มต้นกลายเป็นประตูแล้ว
เอาไม่จบจากสัมทนนะตอนมัธยมอ๋อ
ใช่ ใช่
สัมทนก็นั้นน่าจะเป็นพวกอนุอนุศักดิ์เหล่าแสงไทยชุดนั้น
ใช่พวกพวกพี่สับดักสองพี่รักพงษ์ชูเมืองรุ่นใหญ่หน่อยก็พวกพี่มุ้ยนะครับ
อ่า
อ่าทันเนี่ย
พี่มุ้ยธีรศิลป์พี่ตองทันครับ
คนเลยนะ
ทันแซมพี่พี่แซมมวล
ทัน อ๋ออ๋อพี่แซมใช่พี่ต่อ
ใช่ประตู พี่แซมรุ่นสิบแปดพี่ตองสิบหก สิบสี่น่าจะเป็นพี่แบงค์ยศไกร
อ๋อเข้าตั้งแต่มัธยมต้น
พี่ ผมเข้าตั้งแต่ป ห้า ป หกเลยพี่แล้วก็ออกออกเพราะตัวเล็กตัวผมเล็ก
ออกเลยออกจากโรงเรียน
ใช่ก็เขามีประตูสามคนถ้าผมไม่ออกเองเขาไล่ผมออกไงพี่
ออกออกเอง
<laughs> ไล่ออกเสียไล่ออกมันเสียหน้าเนาะก็เลยชิงลาออกเอง
อ๋อจริงจริงอ๋อ
ชิงลาออกเองแล้วก็กลับไปอยู่กีฬาชนกีฬาชนแล้วก็มีได้มีโอกาสกลับมาที่อัสสัมธนใหม่อีกครั้งหนึ่งตอนมสี่
จริงอะไรเออ อ๋อ
อ๋อมสี่ตัวสูงแล้ว
สูงแล้ว
ไปอัดนมอยู่ที่ชลบุรี <laughs> ตรงนั้นตรงนั้นหนองโพจริงๆได้ไปแถวราชบุรีแล้วเนี่ย <laughs> หนองโพอยู่
การเข้ามาร่วมทีม บี ยู อย่างเจมาได้ไง
โอ้ผมมานานแล้วนะสิบปีได้แล้วตอนนี้
อืม
อยู่แบงคอกตอนนั้นเป็นโค้ชพี่เตี้ยแล้วก็โค้ชผู้รักษาประตูก็พี่โตนิพนธ์มาลานนท์แล้วผมเคยร่วมงานกับพี่โตตอนอยู่ท่าเรือตอนผมเป็น academy อยู่ท่าเรือแล้วแล้วผมก็ได้ไปฝึกกับแกที่บุรีรัมย์ตอนนั้นเป็นบุรีรัมย์ เอฟ ซี ครับฮะแล้วก็พออยู่ได้ประมาณครึ่งเลกนะครับแล้วผมก็ไปเล่นพัทลุงพัทลุงตอนนั้นก็ไปไปเป็นประตูแล้วก็ย้ายมา Air Force แล้วพอมา Air Force แล้ว Air Force ได้ขึ้นชั้นผมก็มีโอกาสลงมากขึ้นที่ Air Force แล้วก็ได้โชว์ผลงานแล้วก็พี่โตเห็นพี่โตก็เลยดึงกลับมาที่แบงคอกแล้วก็อยู่ได้แป๊บบอลจะเตะเดียวพี่โตก็ออก <laughs> ก็ยังไม่ได้ร่วมงานเลยสักที <laughs> ว่าน่ะเป็นโตเป็นคนดึงมาแต่ไม่ได้ร่วมงาน
แต่ก็ไม่ได้ร่วมงาน
<laughs> ได้ที่ซ้อมด้วยกันสิบแล้วสิบแล้วครับ
เป็นไงบ้างมองว่าทีมมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะไหม
โอ้เยอะมากครับจากจากที่หนีตกชั้นกันมา
ในรอบสิบปี
จากที่แบบตอนนั้นเราหนีตกชั้นกันมา ผลงานกลายเป็นแบบเป็นแนวหน้าของไทยลีกตอนเนี้ยเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์แต่ลุ้นทุกปีอยากสักปีนะ
เมื่อไหร่
ปีนี้แหละมาแน่ <laughs> จริง
ชัวร์โอเค
ชัวร์ปีนี้เกมมันสนุกกว่าเดิมครับ ตอนนี้นักฟุตบอลก็เวลาฝึกซ้อมอะไรก็สนุกกันเฮฮามีสื่อสารกันมากขึ้นพูดคุยกันมากขึ้น ระหว่างคนไทยกับต่างชาติ มีการให้เกียรติอะไรกันมากขึ้น
เกลียดกันไหม
ให้เกียรติไม่ได้เกลียดครับ
อ๋อเกลียดเกลียด อย่างนั้นเราสุดเลยก็ที่ชนะเชียงราย
ครับ
นะนัดล่าสุดชนะเชียงรายแบบเราไม่ยอมแพ้เหมือน character เก่าๆกลับมาแล้วป่ะแบบพร้อมสู้แต่เมื่อก่อนก็ยิงท้ายเกมเอาชนะบุกเขาใส่บุกใส่เขาอย่างเงี้ย
ครับ
ภาพเดิมๆกลับมาไหมสำหรับบรรยากาศ
มันมันเหมือนภาพเดิมๆกลับมาครับมันแต่เราเรามีความรัดกุมมากขึ้น มีแบบบอลชัวร์มากขึ้น เล่นกันเป็นทีมมากขึ้น ภาพเก่าๆก็เริ่มกลับมานะครับ ตอนนี้ยิงกระจายนะ <laughs> จบฤดูกาลนี้ด้วยกัน
ปีแล้วมันอยู่อันดับที่สิบห้าครับเลยต้องมาที่นี่ <laughs> ก็ด้วยเอาตรงๆก็อยู่ทีมปราการแล้วมันมันตกชั้นทางผู้ใหญ่ที่นู่นก็หลายคนนะพี่ที่มันย้ายที่ที่ย้ายออกอย่างเทเจริญศักดิ์อย่างนพพลอย่างอะไรก็ก็เขามองว่ามันน่าจะมีโอกาสได้เล่นแบบไทยลีกมากกว่าทีสองอะไรเงี้ย
ชัยวัฒน์ เขาจะได้ฝีมือเรา
ก็น่าจะทรงนั้นครับที่เขาคุยกันก็อยากให้มีทีมที่ไปที่อยู่ทีหนึ่งก็มีที่เนี่ยแหละครับจริงๆมีประมาณสองที่แต่ผมเลือกที่นี่เอาจริงๆเลยอยากเข้ามาแบบแข่งขันแบบเพราะผมรู้อยู่แล้วว่าไมเคิลเนี่ยเก่งเพราะผมเจอกับ บี ยู ทุกครั้งเนี่ยผมจะแลกเสื้อกับไมเคิลทุกครั้งเพราะผมผมชอบไมเคิลด้วยลูกเท้าด้วยอะไรเงี้ยก็เลยอยากเข้ามาดูว่าเก่งจริงไหมอะไรเงี้ย
เอาแล้วพอสัมผัสกับเขาเป็นไง
โอ้ไมเคิลนี่เก่งนิ่งมากับพี่เจพี่เจเนี่ยจะบ้า <laughs> เยอะลูกสู้ลูกอะไรของแกเนี่ยเยอะจะคนละสไตล์กับไมเคิล
แต่ไมเคิลอย่างเพี้ยนนอกสนามนะ
กาทอมนะว่าเพี้ยนสองคนกาทอม
อ่ะแล้วทำไมพูดถึงไมเคิลล่ะเจพูดถึงไมเคิลเนี่ย
จากการร่วมงานมาถือว่านานแล้วนะสามปีสี่ปีแล้วไมเคิลมาอยู่เขาผ่านบอลระดับยุโรปผ่านบอลโหมาเยอะแล้วแล้วอยู่ทีมใหญ่ในบ้านเขาเขาเป็นนักฟุตบอลที่แบบยังไงครับเป็นมืออาชีพมากครับก็คือเขาเขาไม่เกี่ยวหรอกว่าจะใครลงหรือโปรแกรมซ้อมยังไงเขาก็ทำทำทุกอย่างผมก็เรียนรู้จากเขาเรียนรู้จากเขามากกว่า
กดดันไหมกับการที่ต้องแย่งมือหนึ่งจากมันไอ้จากจากไมเคิลเนี่ย
โอ้มันมันก็กดดันนะครับเรารู้เรารู้ว่าเขาเก่งเขาเขาผ่านเวทีประสบการณ์สูงมาแล้วมันก็กดดันแต่ผมผมเลือกที่จะเรียนรู้จากเขามากกว่าปรับให้ยังไงให้เข้ากับสไตล์ของทีมเพราะไมเคิลลูกเท้าดีเราก็ดูว่าเทคนิคเขาอ่ะเขาใช้ยังไงเราก็เอามาใช้
อย่างไหมเรียนรู้อะไรจากไมเคิลบ้าง
หนึ่งเลยเรียนรู้จากไมเคิลคือเทคนิคทักษะความความนิ่งอ่ะพี่ส่วนพี่เจก็พี่เจจะเป็นคน basic แน่นในท่าแบบเงี้ยแน่นลูกบล็อกลูกอะไรแล้วแต่พี่พี่เจจะเป็นคนแน่นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบพี่เจคือพี่เจบ้าสู้อันนี้ตรงๆนะไม่ไม่ไม่แบบไม่ได้แบบนี่นะพี่แบบพี่เจเป็นคนสู้แล้วแบบดุดันบ้าทุกลูกอ่ะเอาทุกลูกอ่ะ
เจ็บเนี่ย
<laughs> แกบวกทุกลูกอ่ะพี่เจอ่ะ
ประมาณ สามสิบเข็ม
ส่วนไมเคิลก็อย่างที่บอกครับนิ่งจะพยายามเรียนรู้แบบลูกนิ่งๆลูกแบบไม่กระตกกระตากจากเขาอะไรเงี้ยเขาเขาทำได้ค่อนข้างดีมากไมเคิล
ที่ผ่านมานี้แลกเสื้อไมเคิลไปกี่ตัว
ที่บ้านผมสี่ห้า ตัวเลยนะพี่เสื้อไมเคิลนะ
ของแม็กเคิลคนเดียวนะ
ของไมเคิลอย่างเดียวนะ
match worn นะ
ใช่ครับ
แล้วมีมีโอกาสได้คุยกับแม็กเคิลไหมบอก
จริงๆอะผมอยากคุยแต่ผมพูดอังกฤษไม่เก่งอย่าอย่าใช้คำว่าไม่เก่งไม่เป็นผมพูดอังกฤษไม่เป็นผมว่าอยากคุยกับเขาอยากแบบคุยแลกเปลี่ยนกันเหมือนแบบผมคุยกับพี่เจอย่างเงี้ยเราคุยกันง่ายกว่าเพราะเราภาษาไทยคนไทยอะไรเงี้ยเพื่อนอะอยากคุยมากแต่คุยไม่เป็นคุยไม่เก่ง
อ่าอ่าอ่า โค้ชเก่งดีบอกโค้ชเก่งนี่ช่วยดิ
คุยบางทีคุยกันปวดแขนนะ
ภาษามือเป็นแบบ
คุยยังไง
เออ
ปวดแขนไม่แต่เราเหมือนอยู่ด้วยกันแล้วเราก็เรียนรู้ด้วยกันเทคนิคเพราะแต่ละคนมันมีแบบบางอย่างที่มันไม่เหมือนกันอยู่แล้วในตัวในประตูแต่ละคนผมชอบชอบจะเรียนรู้ชอบดูเหมือนดูเหมือนบางทีเราก็ต้องดูใกล้ตัวเราว่าเออทำไมอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็เราก็ดูจากประตูต่างประเทศพวกพรีเมียร์ลีกลาลิก้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป้าหมายของปีนี้
เป้าหมายเป้าหมายของของผมก็อยากให้ทีมได้แชมป์มากกว่าเพราะมันนานแล้วผมก็รอเวลารอเวลานี้ <laughs> รอเวลานี้นะครับ มัน อยากให้เป็นเป้าหมายของทีมมากกว่า
แชมป์สักถ้วยหนึ่งหรือว่า
แชมป์ สักใจใจก็อยากได้ถ้วยไทยพรีเมียร์ลีกมากกว่าครับ
อย่างไหม
ก็เช่นเดียวกับพี่เจครับเพราะติดตาม บี ยู มาก็ บี ยู แบบมีตัวแบบซูเปอร์สตาร์แทบจะทุกปีก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรก็จริงๆก็อยากอยากอยากได้แชมป์ตอนนี้อะไรก็ได้ไม่ เอฟ เอ ช้างหรือไทยลีกก็อยากให้ได้สักถ้วยนึงครับเข้ามาปีแรกก็อยากได้เลย